สมองเราเนี่ยนะครับชอบตัดสินใจเร็ว แม้ว่าข้อมูลจะไม่เพียงพอต่อการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ยกตัวอย่างเช่น halo effect คือพูดง่ายๆคือว่าเชื่อมโยงคุณสมบัติหนึ่งกับอีกคุณสมบัติหนึ่งซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยเนี่ยนะครับไปเองโดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราเห็นคนที่ present งานภาษาอังกฤษเก่งๆ เราอาจจะคิดว่าเขาทำงานเก่งไปด้วย ซึ่งจริงแล้วอาจจะไม่ใช่เลยก็ได้ อีกอันหนึ่งที่เราทำบ่อยคือ confirmation bias เราตัดสินใจไปแล้วว่าเราจะเชื่อแบบนี้นะครับแล้วเราหาหลักฐานมาสนับสนุนความเชื่ออันนี้ของเรา เมื่อมีอะไรก็ตามที่มาขัดแย้งกับความเชื่อของเราที่เป็นหลักฐานเนี่ยเราจะลดน้ำหนักของมันหรือลดค่าของมัน เช่นเดียวกันกับคนก็เหมือนกัน ถ้าเราชอบคนนี้ไปแล้ว เราก็จะมีข้อสนับสนุนมากมายที่จะชอบคนนี้ในขณะเดียวกันไอ้สิ่งที่มันเป็นข้อด้อยเราก็แบบไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจัดการได้เป็นต้นนะครับนี่คือ confirmation bias ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ Branding for Entrepreneurs Brand Trust Mastery รุ่น 4 หลักสูตรออนไซต์ 2 วันเต็มสำหรับผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ได้พัฒนา branding ที่จดจำง่ายสร้าง Brand Trust ที่แข็งแรงและเปลี่ยนลูกค้าขาจรมาเป็น Loyal Customer ในหลักสูตรนี้จะพาทุกคนมาเสริม branding ให้แข็งแกร่งสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจสู่การมียอดขายที่ยั่งยืนในระยะยาว ซื้อบัตรเข้าเรียนได้แล้ววันนี้นะครับ และดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Mission to the Moon ครับ Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your Pace Your Success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคา 990 บาท ทาง Shopee Lazada TikTok และ Line Official Account @mission to the moon
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ และวันนี้เป็นตอนหนังสือนะครับหนังสือเล่มนี้มีคนเรียกร้องเข้ามาเยอะมากเลยนะฮะว่าอยากให้เอามารีวิวกันอีกสักรอบหนึ่งจริงๆผมเคยเล่าไปนานมากแล้วนะฮะ ก็ มันยาวเพราะฉะนั้นก็จะเล่าแบบเวอร์ชั่นสรุปนิดนึงแล้วกันนะครับหนังสือเล่มนี้ก็คือหนังสือ Thinking Fast and Slow นะครับหนึ่งใน3หนังสือที่ผม คิดว่าดีที่สุดในโลกเท่าที่ผมเคยอ่านมา หนังสือ Thinking Fast and Slow เนี่ยเขียนโดยอาจารย์ Daniel Kahneman นะครับซึ่งอาจารย์เนี่ยได้รางวัลโนเบลด้วยนะแล้วก็เป็นหนึ่งในหนังสือที่ยังมีคนพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้เป็นหนึ่งในหนังสือที่ถูกอ้างอิง นะฮะเยอะมากๆคือเวลาใครเขียนหนังสือเกี่ยวกับ เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมอะไรพวกนี้นะฮะ หรือเรื่อง behavioral economics ทั้งหลายเนี่ย ก็จะอ้างอิงมาถึงหนังสือเล่มนี้เยอะมากนะครับเราจะมาทบทวนกันว่าหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับหัวใจหลักของหนังสือเล่มนี้คือ System 1 System 2 นะครับ System 1 System 2 เนี่ย ไม่ได้เป็นชิ้นส่วนในสมองแบบจริงๆแต่ว่าเขาอธิบายถึงกระบวนการการทำงานของสมองนะฮะผ่านวิธีการเปรียบเทียบแบบง่ายๆก็คือระบบที่ 1 และระบบที่ 2 หรือว่า System 1 และ System 2 System 1 เนี่ยเป็นระบบที่ทำงานด้วยสัญชาตญาณอัตโนมัติหุนหันพลันแล่นแล้วก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ System 2 เนี่ยเป็นระบบที่ทำงานด้วยความรอบคอบไตร่ตรองมีการคำนวณแต่ว่าช้าและใช้พลังงานเยอะด้วยทีนี้ การปฏิสัมพันธ์ระหว่างระบบทั้งสองเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าเราจะคิดตัดสินใจแล้วก็กระทำการต่างๆอย่างไรนะครับ ระบบที่1เนี่ยเป็นระบบของสมองที่ทำงานโดยสัญชาตญาณแล้วก็ฉับพลันนะครับ intuitive นะครับมักทำงานโดยที่เราไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่นเมื่อคุณได้ยินเสียงดัง ขึ้นมาที่คุณไม่ได้คาดคิดคุณก็หันไปมองโดยอัตโนมัติ การทำงานของ System 1 เนี่ยเป็นมรดกของวิวัฒนาการทางมนุษย์นะครับมันทำให้เราสามารถตอบสนองต่อสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างรวดเร็วทำให้เรารอดชีวิตได้นั่นเองทำให้สปีชีส์ของเรามาอยู่จนถึงทุกวันนี้ จริงๆเวลาเราทำหลายๆอย่างในชีวิตเช่นขับรถเนี่ยนะฮะขับรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็ใช้จริงๆใช้แขนขาครบสี่เนี่ยนะขา2แขน2เนี่ยนะฮะตาต้องมองถนนด้วยเนี่ย แต่ว่าเราทำแบบเราไม่ได้คิดอ่ะคือเราก็ทำไปมันก็ขับได้ใช่ไหมครับนอกจากคุณเพิ่งหัดขับนะหมายถึงว่าคนที่ขับเป็นแล้วเนี่ย ก็จะใช้ System 1เนี่ยขับไปได้เลยนะครับสามารถอาจจะเล่นมือถืออะไรไปได้ด้วยซ้ำทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย เราใช้ กระบวนการโอ้โหเยอะมากนะ reaction เยอะมากนะฮะในการขับรถยนต์ แต่ว่านั่นแหละฮะนั่นก็คือ System 1 นะครับทำให้เราทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วมันเป็นอัตโนมัติเราไม่ได้คิดอ่ะมันก็ทำไปอย่างนั้น System 2 เนี่ยนะครับเราจะนึก System 2 เนี่ยเมื่อเราต้องตัดสินใจใช้เหตุผลนะครับแล้วก็เรื่องความเชื่อนะครับระบบนี้จัดการกับกิจกรรมต่างๆที่ต้องใช้สติสัมปชัญญะเช่นการควบคุมตัวเองการเลือกการจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับเช่นสมมุติคุณกำลังมองหาใครสักคนหนึ่งมองหาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคุณในฝูงชนเนี่ยสมองคุณจะจดจ่อกับภารกิจนี้นะฮะคุณจะนึกถึงลักษณะของเขาเอ๊ะเขาใส่ชุดสีอะไรใส่หมวกอะไรเพื่อให้หาคนคนนั้นให้เจอการจดจ่อเนี้ยจะจำกัดสิ่งที่รบกวนสมาธิคุณทั้งหมดนะครับคุณแทบไม่สังเกตเห็นคนอื่นในฝูงชนเลย นะฮะหากคุณรักษาสมาธิไว้ได้ไม่เสียสมาธิเนี่ยคุณก็จะเจอคนนั้นในระยะเวลาแป๊บเดียวแต่ถ้าเสียสมาธิเมื่อไหร่นะฮะคุณก็จะค้นหายากมากขึ้นอันนี้คือลักษณะของ System 2 แต่เดี๋ยวเราจะไปขยายความเพิ่มเติมอีกนี่ต้องบอกว่า โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยสมองมนุษย์เนี่ยพยายามรักษาพลังงานนะครับพยายามรักษาพลังงานซึ่งไอความพยายามรักษาพลังงาน ของสมองมนุษย์เนี่ยมันนำไปสู่ความผิดพลาดทางความคิดเยอะเลยทีเดียวนะครับ เคสอันหนึ่งที่คลาสสิกมากในหนังสือเล่มนี้เขาถามว่าไม้เบสบอลและลูกเบสบอลราคารวมกัน1เหรียญ10เซนต์โดยไม้เบสบอลมีราคาแพงกว่าลูกเบสบอล1เหรียญลูกบอลราคาเท่าไหร่ถ้าคิดแบบทันทีเร็วๆเลยเนี่ยคนส่วนใหญ่จะตอบ10เซนต์ถ้าคุณตอบ10เซนต์เหมือนคนทั่วๆไปที่ถูกถามครั้งแรก แปลว่าคุณกำลังใช้ System 1 ในการตอบคำถามอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะมันผิดนะฮะคำตอบที่ถูกคือ5เซนนะครับลองไปคำนวณดูดีๆก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม้เบสบอลมันคือราคา1เหรียญกับ5เซนและลูกเบสบอลราคา5เซนต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบที่ถูกคือ5เซนนะฮะตัวอย่างนี้คือเป็นสิ่งที่ System 1เนี่ยซึ่งหุนหันพลันแล่นเนี่ยนะครับเข้ามาควบคุมแล้วก็ตอบโดยสัญชาตญาณนะครับแต่มันตอบเร็วเกินไปโดยปกติแล้วเมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่สามารถเข้าใจได้เนี่ย System 1 จะเรียก System 2 มาแก้ปัญหาแต่ว่าในโจทย์ข้อเมื่อกี้ไอ้ไม้เบสบอลเนี่ยนะครับ System 1 ถูกหลอกเพราะ System 1 คิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันง่ายนิดเดียวเองนะฮะเดี๋ยวจัดการเองได้ถ้าเราเปรียบเทียบเรื่องนี้กับการทำงานในออฟฟิศนะฮะเวลาเราได้ยินคำกระตุ้นหรืออะไรบางอย่างสมมติในห้องประชุมเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย ใช้สัญชาตญาณจัดการเราได้เลยเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นแบบไอ้โจทย์ ข้อนี้แหละนะครับไม้เบสบอลกับลูกเบสบอลนี่แหละนะครับแล้วเวลาคนที่ทำงานไปตามอารมณ์ทั้งวันนะถูกอารมณ์ดึงไปดึงมาทั้งวันเนี่ย ก็จะเรียกว่าตกอยู่ในสภาวะที่ใช้แต่ System 1นะครับไม่ได้ใช้ System 2 ปัญหานี้แสดงให้เห็นถึงอาจจะเรียกว่าเป็นบั๊กก็ได้นะของสมองเราอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราใช้สมองเนี่ยเรามักใช้พลังงานให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในแต่ละงานนั้นนะครับเหตุผลเพราะว่าปกติสมองมันใช้พลังงานเยอะมากอยู่แล้วนะครับสมองเนี่ยมีน้ำหนักประมาณ 2% ของน้ำหนักร่างกายมนุษย์แต่ว่าใช้พลังงาน 20% เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราจะไม่อยากใช้พลังงานมากกว่านี้นะครับเราเรียกกฎนี้ว่ากฎแห่งความพยายามน้อยที่สุดหรือว่า law of least effort นะครับ เนื่องจากการตรวจสอบคำตอบด้วย System 2 จะต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับสมองของเราจึงไม่อยากทำเราก็คิดว่าเฮ้ย System 1 ก็พอแล้วเพราะฉะนั้นการ activate System 2 เนี่ยจึงต้องฝึกทีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะว่า System 2 เนี่ยเป็นส่วนสำคัญของความฉลาดนะครับงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการฝึกใช้ System 2 บ่อยๆเช่นการจดจ่อและการควบคุมตัวเองหรือการทำสมาธิคนที่ทำสมาธิบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยนะครับจะสามารถเพิ่มความฉลาดของตัวเองได้โจทย์ไม้เบสบอลแสดงให้เห็นว่าสมองของเราสามารถตรวจสอบคำตอบโดยใช้ System 2 และหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดแบบนี้ได้ แต่ความขี้เกียจของสมองเราแล้วกัน นะหรือความพยายามใช้พลังงานน้อยของสมองเราเนี่ยทำให้ System 2 เนี่ยนะครับไม่ได้ถูก activate แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างฉลาดเท่าที่ควรนั่นเองทีนี้ระบบอัตโนมัติของเรามันทำงานยังไงอ่ะเราก็มาดูเรื่องระบบอัตโนมัตินิดหนึ่งนะครับลองคิดภาพตามนะครับสมมุติคุณเห็นคำว่า S O แล้วขีดเส้นใต้เว้นวรรคไว้แล้วมีตัว P นะครับถามว่าคำนี้คือคำอะไรให้เดา คุณอาจจะคิดไม่ออกถ้ามาแค่นี้เฉยๆนะ S O ขีดเส้นใต้แล้วก็ P นะครับ แต่ถ้าคุณเพิ่งเห็นคำว่า eat มาก่อนหน้านี้ มีแนวโน้มว่าคุณจะตอบว่าซุป S O U P ซุปนะครับสิ่งนี้เรียกว่า priming หรือว่าการกระตุ้นล่วงหน้านะครับเมื่อเราถูกกระตุ้นล่วงหน้านะครับแนวคิดหรือเหตุการณ์เนี่ยนะฮะมันจะทำให้เรานึกถึงอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกลับมาที่คำเมื่อกี้ S O ขีดแล้วก็ P ถ้าคุณเห็นคำว่า shower หรือว่าอาบน้ำมาก่อนหน้านี้เนี่ยแทนที่จะเป็นคำว่า eat เนี่ยนะครับมีแนวโน้มว่าคุณจะเติมตัวอักษรคำนี้เป็นคำว่า soap ไม่ใช่ซุป priming ไม่เพียงส่งผลต่อวิธีคิดเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อพฤติกรรมด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับจิตใจที่ได้รับผลกระทบจากการได้ยินนะครับแนวคิดบางอย่างร่างกายก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน เขาบอกว่า priming เนี่ยพบเยอะมากเลย มันมีงานอันนึงที่เขาไปศึกษานะครับ ผู้เข้าร่วมเนี่ยถูกกระตุ้นนะครับด้วยข้อความที่เกี่ยวกับความชรา เช่น รอยเหี่ยวย่นนะครับคำว่า Florida Florida นี่คือที่ที่คนชอบไป retire กันนะฮะอะไรแบบนี้พอเขาได้ถูกได้ยินคำพวกนี้บ่อยๆเนี่ยเขาจะตอบสนองด้วยการเดินช้าลงกว่าปกติ น่าทึ่งที่การกระตุ้นแบบ priming เนี่ยนะครับส่งผลลึกลงไปถึงระดับจิตใต้สำนึกเลยนะฮะโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำการกระตุ้นล่วงหน้าหรือว่า priming แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้ควบคุมการกระทำการตัดสินและทางเลือกของเราอย่างมีสติเสมอไป แต่เรากลับถูกกระตุ้นอย่างต่อเนื่องโดยเงื่อนไขทางสังคมและวัฒนธรรมต่างๆ มันมีงานอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเรากระตุ้น subject ของเราเนี่ยนะครับให้คิดถึงเรื่องเงินเยอะๆนะครับมองเห็นทุกอย่างเป็นเงินเนี่ยนะฮะ subject เนี้ยจะมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นว่าประโยชน์ส่วนรวมน้อยลงเพราะว่าอะไรเราคิดถึงเงินซึ่งมันเป็นประโยชน์ของเราเนี่ย เราจะคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมน้อยลงไปเลยนะฮะ action จะเป็นแบบนั้นนะครับสมองเราเนี่ยนะครับชอบตัดสินใจเร็ว นะครับแม้ว่าข้อมูลจะไม่เพียงพอต่อการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ยกตัวอย่างเช่น สมมติคุณเจอคนหนึ่งชื่อเบนที่งานปาร์ตี้นะครับคุณพบว่าเขาเป็นคนพูดคุยสนุกนะครับตอบมาอีกวันหนึ่งมีคนถามว่าเฮ้ยจะจัดกิจกรรมการกุศลคุณคิดว่าเบนเนี่ยนะ จะบริจาคหรือเปล่า ให้งานนี้หรือเปล่า คุณเพิ่งเจอเบนเมื่อวานนี้คุณสิ่งที่คุณรู้ก็คือเขาคุยสนุกดีนะครับ แต่ว่าพอเขาคุยสนุกดีเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าสมองของเราจะบอกว่าเฮ้ยเบนเนี่ยน่าจะให้บริจาคเงินให้กิจกรรมการกุศลทั้งที่จริงๆเราไม่รู้เลยมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลย นี่คือสิ่งที่เรียกว่า halo effect halo effect เนี่ยมันมีอีกชื่อหนึ่งนะชื่อว่า exaggerated emotional coherence คือพูดง่ายๆคือว่าเราอะให้เชื่อมโยงคุณสมบัติหนึ่งกับอีกคุณสมบัติหนึ่งซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยเนี่ยนะครับไปเองโดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราเห็นคนที่ present งานภาษาอังกฤษเก่งๆนะฮะ present งานภาษาอังกฤษเก่งๆเราอาจจะคิดว่าเขาทำงานเก่งไปด้วย ซึ่งจริงแล้วอาจจะไม่ใช่เลยก็ได้ นะครับอีกอันหนึ่งที่เราทำบ่อยคือ confirmation bias ซึ่งเราก็พูดกันเยอะ confirmation bias อธิบายแบบนี้ เราตัดสินใจไปแล้วว่าเราจะเชื่อแบบนี้ นะครับแล้วเราหาหลักฐานมาสนับสนุนความเชื่ออันนี้ของเรา นะครับไม่ใช่ว่าเราหาข้อมูลมาเสร็จแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเชื่อแบบไหน เราเชื่อไปแล้ว แล้วเราหาหลักฐานมาสนับสนุนความเชื่อของเรา และเช่นเดียวกันเมื่อมีอะไรก็ตามที่มาขัดแย้งกับความเชื่อของเราที่เป็นหลักฐานเนี่ยเราจะลดน้ำหนักของมันหรือลดค่าของมัน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราชอบรถคันนี้ชอบไปแล้ว เราก็จะหาหลักฐานมาสนับสนุนนะว่าไอ้รถคันนี้ ดีหลักฐานพวกนี้มีน้ำหนักนะครับถ้ามีหลักฐานมาขัดแย้งว่ารถคันนี้มันไม่ดี น้ำหนักของหลักฐานนั้นจะถูกลดลงนะฮะหรือเราจะให้ค่ามันน้อยลงเพราะว่าเราตัดสินใจไปแล้ว ต่อให้มีคนบอกว่าไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ดีเราก็จะบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเรื่องนั้นจัดการได้ทีหลังเช่นเดียวกันกับคนก็เหมือนกัน ถ้าเราชอบคนนี้ไปแล้วนะฮะเราก็จะมีข้อสนับสนุนมากมายที่ จะชอบคนนี้ในขณะเดียวกัน ไอ้สิ่งที่มันเป็นข้อด้อยเราก็แบบไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจัดการได้เป็นต้นนะครับนี่คือ confirmation bias confirmation bias รวมถึง halo effect พวกนี้จริงๆมีอีกเยอะเลยนะฮะมันเกิดขึ้นเพราะว่าสมองเราอยากตัดสินใจเร็วๆแต่มันมักจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะว่าเราไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะตัดสินใจอย่างแม่นยำ สมองของเราอาศัยการแนะนำที่ผิดนะครับและการทำให้ง่ายเกินไปเพื่อเติมช่องว่างในข้อมูลซึ่งอาจจะนำไปสู่ข้อสรุปที่ผิดพลาดเช่นเดียวกับการกระตุ้นล่วงหน้านะครับ priming เมื่อกี้นะครับปรากฏการณ์ทางความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นโดยเราไม่รู้ตัวและส่งผลต่อการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของเราทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือวิธีลัดทางความคิด นะครับ วิธีลัดทางความคิดเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์นะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเหนื่อยเราชีวิตเราจะเหนื่อยมากถ้าเกิดเราไม่มีกระบวนการทางลัดเลยเนี่ยนะฮะ แต่ว่าสมองเราเนี่ยมันใช้เยอะเกินไปนะครับแล้วการใช้อาจจะไม่เหมาะสมนะครับเรามาดูอันที่เราใช้กันบ่อยๆนะอันแรกเราเรียกว่า substitution วิธีลัดด้วยการแทนที่เป็นการที่เราตอบคำถามที่ง่ายกว่า แทนคำถามที่ถูกต้องจริงๆยกตัวอย่างสมมติว่าจะเลือกตั้งกันแหละนะครับเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาสมัครคำถามที่เราควรถามคือผู้หญิงคนนี้จะเป็นผู้สมัครตำแหน่งนายอำเภอเนี่ยเธอจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งนี้แค่ไหนนี่คือคำถามที่ควรถามแต่ว่ามันยากอะนะฮะเราก็เลยถามคำถามที่ง่ายกว่าโดยอัตโนมัติเช่นผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่จะเป็นนายอำเภอที่ดีหรือไม่นะครับปัญหา คืออะไรวิธีลัดเนี่ยหมายความว่าแทนที่เราจะค้นคว้าประวัติและนโยบายของผู้สมัครเราแค่ถามตัวเองว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย ตรงกับภาพในใจของนายอำเภอที่ดีหรือไม่คำถามที่ว่าผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนเป็นคนที่จะเป็นนายอำเภอที่ดีหรือไม่เนี่ยนะฮะดูเหมือนในที่นี้เนี่ยเราไม่ได้ไปค้นประวัติเราไม่ได้ดูว่าเขามีนโยบายอะไรแต่เราแค่มันตรงกับภาพในใจเราไหม น่าเสียดาย ที่หากผู้หญิงคนนี้ไม่ตรงกับภาพนายอำเภอในใจเรานะครับแต่ ประสบการณ์ดีมากนะฮะมีประสบการณ์เรื่องการทำงานแบบนี้ดีมากเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะปฏิเสธเขาได้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับการสมัครงานเรื่องนี้เกิดขึ้นกับทุกอย่างนะครับ substitution อีกอันนึงคือ availability หรือว่าสิ่งที่มันมีอยู่ตรงนั้นเรามักประเมินความน่าจะเป็นของสิ่งที่เราได้ยินบ่อยหรือนึกถึงง่ายสูงเกินไปนะครับยกตัวอย่างเช่นจากสถิติแล้วเนี่ยผู้ป่วยในที่เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดในสมองหรือว่า stroke เนี่ยนะครับสูงกว่าอุบัติเหตุนะครับแต่มีการศึกษาไปถามว่าคุณคิดว่าโรคหลอดเลือดในสมองกับอุบัติเหตุเนี่ยอะไรทำให้เสียชีวิตมากกว่านะครับ 80% ของผู้ตอบแบบสอบถามคิดว่าการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุมีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่านั่นก็เป็นเพราะว่าเราได้ยินเรื่องของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในสื่อมากกว่านั่นเอง นะครับแล้วมันสร้าง impression ในใจเรามากกว่าดังนั้นเนี่ย เราก็เลยประเมินเรื่องพวกนี้ผิดไปนั่นเองอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทำไมมนุษย์เราถึงมีปัญหากับการเข้าใจสถิติ นะฮะทำไมเราถึงมีปัญหาการเข้าใจสถิติและเรื่องนี้สำคัญยังไงเรามาคุยกันเรื่องของ base rate หรือภาษา ภาษาไทยคืออัตราฐานนะครับ อัตราฐานเนี่ยคือฐานทางสถิติที่สถิติอื่นๆ อ้างอิงถึง ยกตัวอย่างสมมุติมีบริษัทแท็กซี่ขนาดใหญ่นะครับแห่งหนึ่งมีแท็กซี่สีเหลือง 20%แท็กซี่สีแดง 80%นะครับนั่นหมายความว่าอัตราฐานหรือว่า base rate ของแท็กซี่สีเหลืองคือ 20%และอัตราของแท็กซี่สีแดงคือ 80%ถ้าคุณเรียกแท็กซี่แล้วต้องการเดาสีของมันนะครับการจำอัตราฐานว่าเหลือง 20 แดง 80 เนี่ย จะทำให้คุณคาดการณ์ได้ค่อนข้างแม่นยำดังนั้นเนี่ยเราควรจำอัตราฐานไว้เสมอเมื่อคาดการณ์เหตุการณ์แต่น่าเสียดายที่ปกติเราไม่ทำแบบนั้นนะครับแท้จริงแล้วการละเลยอัตราฐานหรือว่า base rate neglect เนี่ยเป็นเรื่องที่พบบ่อยมากหนึ่งในเหตุผลที่เราพบว่าตัวเองละเลยอัตราฐานก็คือการโฟกัสกับสิ่งที่เราคาดหวังมากกว่าสิ่งที่มันมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็น ลองกลับมาที่เรื่องแท็กซี่นะครับถ้าคุณเห็นแท็กซี่สีแดงผ่านไป 5 คัน คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่แท็กซี่คันต่อไปจะเป็นสีเหลือง แต่ในความจริงก็คือไม่ว่าจะผ่านไปกี่คันเนี่ยความน่าจะเป็นของแท็กซี่ต่อคัน ก็ยังคงเป็นสีแดงประมาณ 80% อยู่ดี ถ้าเราจำอัตราฐานได้และตระหนักถึงเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะกลับไปโฟกัสกับสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเห็นอย่างตรงไปตรงมา แต่ว่าพอมีแดงมา 5 คันแล้วเนี่ยเรามักจะคิดว่าคันต่อไปจะต้องเป็นสีเหลืองสิซึ่งเป็นเรื่องที่ผิด การละเลยอัตราฐานเป็นความผิดพลาดทั่วไปที่เชื่อมโยงกับปัญหาที่กว้างกว่านั้น เรายังมี ปัญหาในการจดจำว่าทุกอย่างจะถดถอยสู่ค่าเฉลี่ยหรือว่า regression to the mean นะครับ นี่คือการยอมรับว่าทุกสถานการณ์มีสถานะเฉลี่ยของมันนะครับและความแปรปรวนจากค่าเฉลี่ยนั้นๆน่ะจะกลับมาถูกค่าเฉลี่ยเสมอ ยกตัวอย่างเช่นกองหน้าฟุตบอลที่ทำประตูได้เฉลี่ย 5 ประตูต่อเดือนมาเป็นปีแล้วเนี่ยนะครับอยู่เดือนหนึ่งทำได้10 ประตูนะครับโค้ชจะตื่นเต้นมาก หลังจากนั้นเธอก็กลับไปได้ทำได้ 5 ประตู ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลโค้ชก็จะวิพากษ์วิจารณ์เธอว่าไม่สามารถรักษาฟอร์มที่ร้อนแรงไว้ได้ ทั้งนั้นที่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่เธอทำมันไม่มีอะไรเลยมันคือ regression to mean หรือว่าการถดถอยสู่ค่าเฉลี่ยเท่านั้นเองนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของความทรงจำนะครับทำไมเราถึงจำเหตุการณ์ได้ไม่แม่นยำต้องบอกงี้ก่อนว่านะฮะสมองเราเนี่ยไม่ได้จำประสบการณ์ต่างๆในแบบตรงไปตรงมา เรามีกลไก 2 อย่าง เราเรียกว่า experiencing self กับ remembering self experiencing self เนี่ยคือตัวเราจะบันทึกว่าขณะนั้นเนี่ยนะฮะเรารู้สึกยังไงคำถามคือตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงอันนี้คือ experiencing self ส่วน remembering self คือมันจะบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดหลังจากจบไปแล้ว และถามคำถามว่าโดยรวมแล้วรู้สึกยังไง experiencing self เนี่ยให้รายงานที่แม่นยำกว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะความรู้สึกของเราระหว่างประสบการณ์นั้นแม่นยำที่สุด แต่ remembering self แม่นยำน้อยกว่า เพราะมีการบันทึกความทรงจำหลังจากสถานการณ์นั้นจบไปแล้ว แต่ว่า remembering self ไอ้ที่แม่นยำน้อยกว่าเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายครอบงำความทรงจำของเรา มี 2 เหตุผลที่ทำให้ remembering self เนี่ยนะครับครอบงำความทรงจำของเรา 1. เราเรียกว่า duration neglect หรือว่าการละเลยระยะเวลา เราจะละเลยระยะเวลาทั้งหมดของเหตุการณ์ และเลือกจำเพียงช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง 2 คือ peak end rule เราจะให้น้ำหนักกับสิ่งที่เกิดขึ้นณจุดสิ้นสุดของเหตุการณ์มากจนเกินไป ยกตัวอย่างเขาเนี่ยมีการทดลองวัด ความทรงจำของผู้คนคือให้ผู้คนเนี่ยบอกเกี่ยวกับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับซึ่งมันก็มีความเจ็บปวดนะครับก่อนการส่องกล้องเนี่ยผู้เข้าร่วมเนี่ยนะครับถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยได้รับการส่องกล้องที่ใช้เวลานานและค่อนข้างยืดเยื้อกลุ่มที่2เนี่ยนะครับตรวจสั้นกว่ามาก แต่ระดับความเจ็บปวดเนี่ยเพิ่มขึ้นในช่วงท้ายแต่ไม่ได้เยอะกว่ากลุ่มแรกนะเพียงแต่ว่ามันมาเพิ่มขึ้นตอนหลัง คุณอาจจะคิดว่าผู้ป่วยที่ไม่มีความสุขที่สุดต้องเป็นกลุ่มแรกใช่ไหมที่ทนกับกระบวนการที่ยาวนานกว่า เพราะพวกเขาต้องทนการเจ็บปวดยาวนานนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นไปถามณขนาดตอนถูกทำอยู่เลยเนี่ยนะฮะคือ experiencing self เนี่ยนะครับเราพบว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับรู้สึกแย่กว่า เพราะว่าถูกทำนานกว่า ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อย่างไรก็ดีหลังจากจบหมดแล้วเนี่ยนะฮะกลับมาถามทุกคนใหม่ทั้งสองกลุ่มเนี่ย ตอนนี้มันเป็น remembering self แล้วนะครับผู้ที่ผ่านกระบวนการสั้นกว่า แต่จบด้วยความเจ็บปวดนะครับซึ่งตอนเป็น experiencing self เนี่ยรู้สึกไม่ได้แย่มาก แต่ปรากฏว่าพอมาถามทีหลังแล้วเนี่ยพบว่า คนที่ผ่านกระบวนการสั้นกว่าแต่จบด้วยความเจ็บปวดรู้สึกแย่กว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเหตุผลของ experiencing self กับ remembering self อีกอันหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีเวลาไปสวนสนุกยกตัวอย่างเช่นดิสนีย์แลนด์นะครับ experiencing self เนี่ยไม่ได้สนุกตลอด เพราะมันจะมีช่วงที่แบบต่อแถวนานนู่นนี่นะครับหลายอย่าง แต่ว่า remembering self เนี่ยจะจำจุดพีคและจุดจบได้จุดพีคของการอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์คือการเล่นเครื่องเล่นที่สนุกใช่ไหมแต่ต้องต่อคิว2ชั่วโมงนะเพื่อไปเล่นเครื่องเล่นร้อนด้วยนะฮะแต่จุดจบก็คือยิ่งใหญ่มากก็คือพลุและพาเหรดและพลุนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปถามหลังจากนานๆแล้วว่าถามว่าเอ้ยวันที่ไปดิสนีย์แลนด์เนี่ยความทรงจำเป็นยังไงคนส่วนใหญ่ก็จะตอบว่า very magical ก็คือมันเจ๋งมากนั่นเองนะฮะทั้งนั้นที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปถามตอนนั้นเลยนะณที่อยู่นั่นเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้น อันต่อมานะครับเป็นประเด็นเรื่องที่ว่าสมองเราเนี่ยนะฮะใช้พลังงานในปริมาณที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับงาน สมองเราเนี่ยมี2โหมด โหมดแรกเราเรียกว่า cognitive ease หรือว่าช่วงที่แบบไม่ได้ต้องระดมความสนใจอะไรมากมายนะฮะใช้ชิวๆอะว่างั้นเถอะนะครับ หรือเราเรียกว่าความสบายทางการรู้คิดก็ได้ อีกอันนึงเรียกว่า cognitive strain นะฮะอันนี้คือเราต้องระดมความสนใจมาใช้พลังงานเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าความตึงเครียดทางการรู้คิด การเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานในสมองเหล่านี้ส่งผลอย่างมากต่อพฤติกรรมของเรา อันนี้น่าสนใจมาก อยากให้ทุกคนค่อยๆคิดตาม ในสภาวะ cognitive ease นะครับ System 1 ที่ทำงานด้วยสัญชาตญาณจะควบคุมสมองเรา และ System 2 ที่ใช้ตรรกะและต้องการพลังงานมากกว่าแทบไม่ได้ใช้นะครับ นี่หมายความว่าเราจะมีสัญชาตญาณ ความคิดสร้างสรรค์ และมีความสุขมากขึ้นแต่ ก็มีโอกาสที่จะทำผิดพลาดมากขึ้นด้วยนะครับนี่คือเราอยู่ในโหมดของ cognitive ease นะ System 1 ทำงานเยอะที่สุด ในสภาวะ cognitive strain ความตึงเครียดทางการรู้คิด การรับรู้ของเราเฉียบคมมากขึ้นนะครับ System 2 จะเข้ามาควบคุมละนะครับ System 2 พร้อมที่จะตรวจสอบการตัดสินใจของเรามากกว่า System 1 ดังนั้นเราจะมีความคิดสร้างสรรค์ลดลง แต่ เราจะทำผิดพลาดลดลงด้วย คุณสามารถควบคุมปริมาณพลังงานที่สมองใช้ เพื่อให้กรอบความคิดนั้นมันเหมาะสมได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการให้ข้อความเนี่ยนะฮะมันดูมีความน่าเชื่อถือ ลองใช้ cognitive ease ดูวิธีการเช่นนะครับ ทำให้ข้อมูลนั้นนะมันถูกส่งซ้ำๆถ้าข้อมูลถูกส่งซ้ำนะฮะเราจะจำได้ง่ายขึ้น มันจะมีความน่าเชื่อถือง่ายขึ้น นี่เป็นเพราะว่าสมองของเราวิวัฒนาการมาให้ตอบสนองเชิงบวก เมื่อเห็นข้อความชัดเจนซ้ำๆเมื่อเราเห็นบางสิ่งที่คุ้นเคยนะครับ เราจะรู้สึกสบายอยู่ใน cognitive ease เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการให้ข้อความคุณมีความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ทำไงก็ได้ให้มันเห็นซ้ำบ่อยๆ ในทางกลับกันนะครับ cognitive strain เนี่ยนะครับ ช่วยให้เราทำของเช่นโจทย์ทางสถิติได้พอเวลาเอาเข้าสู่โหมดนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ เราจะ ตื่นตัวพลังงานเราจะพยายามเข้าใจปัญหา เราจะมีแนวโน้มจะยอมแพ้น้อยลงด้วยเวลา System 2 kick in นะมีแนวโน้มจะยอมแพ้น้อยลงด้วยนะครับวิธีที่เราตัดสินใจแนวคิดและการจัดการปัญหาเนี่ยนะครับอันหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของการประเมินความเสี่ยง การประเมินความเสี่ยงเนี่ย มันจะ ถูกประเมินสิ่งหนึ่งที่มีfactor สำคัญมากเกี่ยวกับสมองเรานอกจากค่าตัวเลขต่างๆ แล้วเนี่ยมันคือวิธีการนำเสนอฮะ presentation ของมันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเขาบอกว่านายโจนส์เนี่ยนะครับเป็นผู้ป่วยโรงพยาบาลจิตเวชนะครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาถามชุมชนว่าควรจะปล่อยนายโจนส์ไหมนะครับโดยชุมชนกลุ่มแรกเนี่ยได้รับการแจ้งว่าผู้ป่วยเช่นนายโจนส์เนี่ยมีความน่าจะเป็น 10%ที่จะก่อความรุนแรง กลุ่มที่ 2 ได้รับแจ้งว่าในผู้ป่วย 100 คนที่คล้ายกับนายโจนส์เนี่ยมีการประมาณว่า 10 คนจะก่อความรุนแรง ซึ่งมันคือเลขเดียวกันเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับผู้ตอบในกลุ่มที่2เนี่ยเกือบ 2 เท่าปฏิเสธไม่อยากให้เขาถูกปล่อยตัวออกมานะข้อความที่ 2 ฟังดูรุนแรงมากกว่า อีกอันหนึ่งที่ทำให้เราสามารถถูกเบี่ยงเบนไปได้ คือเราเรียกว่า denominator neglect เป็นเรื่องของตัวหารนะฮะ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเราละเลยสถิติธรรมดาเพื่อเลือกภาพในใจที่ชัดเจนที่มีอิทธิพลกับเรามากกว่า ยกตัวอย่าง ยานี้ป้องกันเด็กจากโรคจุดๆแต่มีโอกาส 0.001%ที่จะเกิดการผิดรูปถาวร อันนี้คือข้อความที่ 1 ข้อความที่ 2 เด็ก 1 คนใน 100,000 คนที่ใช้ยานี้จะเกิดการผิดรูปถาวรอะไรแบบนี้สองข้อความนี้จะเหมือนกันเดะเลยนะครับ แต่ข้อความหลังเนี่ยพอทำให้นึกถึงเด็กที่แบบ deform เกิดมาตัวอาจจะแบบอวัยวะผิดรูปเนี่ยนะฮะมีอิทธิพลมากกว่า จะทำให้เรามีแนวโน้มในการใช้ยานี้น้อยลงเนี่ยเพราะฉะนั้นการ frame วิธีการนำเสนอสถิติจึงสำคัญมาก part สุดท้ายเนี่ยนะครับเป็น part ที่เราทำความเข้าใจกับสิ่งที่เรียกว่า ทฤษฎีผลประโยชน์ ทฤษฎีอรรถประโยชน์นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือทฤษฎีความคาดหวัง ทฤษฎีอรรถประโยชน์ก็คือ utility theory นะครับทฤษฎีความคาดหวังคือ prospect theory สมัยก่อนนะฮะนักเศรษฐศาสตร์เขาจะมีความเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยนะครับ ตัดสินใจบนเหตุผลล้วนๆนะฮะนี่คือพื้นฐานของทฤษฎี utility theory ระบุว่าเมื่อบุคคลตัดสินใจเนี่ยพวกเขาจะพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่มีเหตุผลและเลือกตัวเลือกที่ให้ผลลัพธ์โดยรวมดีที่สุดนะครับหรือที่เรียกว่ามี utility สูงสุดนั่นเองนะฮะแต่หลังๆเนี่ยเราพบว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะหน่อย สมมติว่ามีคน2คนต่างมีเงิน 5 ล้านดอลลาร์เท่ากัน ถ้าเกิดพูดถึง utility theory เนี่ยนะครับพวกเขามีความมั่งคั่งเท่ากันเนี่ยเขาควรจะมีความสุขกับเงินของตนเท่าๆกันถูกไหมฮะอันนี้คือ สิ่งที่ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นหน่อย 5 ล้านดอลลาร์เนี่ยของ A นะครับกับ 5 ล้านดอลลาร์ของ B แตกต่างกันมาก 5 ล้านดอลลาร์ของ A เนี่ยนะครับมาจากการเดินทั้งสองมาจากการเดินเข้าคาสิโนเหมือนกัน แต่ 5 ล้านดอลลาร์ของ A เนี่ยมาจากการเดินเข้าคาสิโนโดยมีเงินตอนแรกเนี่ย1ล้าน แล้วออกมามี 5 ล้าน แต่ B เนี่ยเดินเข้าคาสิโนมีเงิน 9 ล้านออกมามี 5 ล้านนะครับแน่นอนว่า 2 คนนี้มีความสุขไม่เท่ากัน จึงเป็นที่มาของว่าเอ๊ะถ้าเกิด utility theory มันอธิบายเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยนะครับเราจะอธิบายด้วยอะไรก็มันก็เป็นที่มาของ prospect theory หรือทฤษฎีความคาดหวัง ทฤษฎีความคาดหวังเนี่ยนะฮะจะอธิบายแบบนี้นะครับลองจินตนาการแบบนี้ดู ในสถานการณ์แรกเนี่ยคุณได้รับเงิน 1,000 เหรียญ แล้วต้องเลือกระหว่างการได้รับเงินแน่นอน 500 เหรียญหรือโอกาส 50%ที่จะได้รับเงินอีก 1,000 เหรียญในสถานการณ์ที่ 2 คุณจะรับเงิน 2,000 เหรียญแล้วต้องเลือกระหว่างเสียเงินแน่นอน 500 เหรียญหรือโอกาส 50% ที่จะเสียเงิน 1,000 เหรียญนะครับถ้าเราตัดสินใจด้วยเหตุผลล้วนๆนะฮะเราควรจะเลือกเหมือนกันทั้ง 2 กรณี แต่ไม่ใช่ที่เกิดขึ้น คนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกรับเงินแน่นอนในกรณีแรก ส่วนในกรณีที่2เนี่ยคนส่วนใหญ่เลือกที่จะเสี่ยงครับทฤษฎีความคาดหวังเนี่ยอธิบายว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับ คำสำคัญอันนึงในหนังสือเล่มนี้ก็คือว่า ทั้ง2เหตุผลทั้ง2ข้อที่อธิบายมาเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับสิ่งนึงที่เราเรียกว่าการหลีกเลี่ยงการสูญเสียหรือว่า loss aversion มนุษย์เรากลัวการสูญเสีย ความรู้สึกจากการสูญเสียมีมากกว่าความรู้สึกจากการได้ของมาแม้ว่าของนั้นจะเท่ากัน คือสมมุติว่าคุณเสียเงิน100อ่ะกับได้เงิน100อ่ะเสียเงิน100รู้สึกเจ็บมากกว่าเทียบกับความดีใจจากการได้เงิน100เราลงลึกไปตรงนี้เราจะพบว่าเราอ่ะให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆ บนพื้นฐานของจุดอ้างอิง คือเราจะต้องมีการปักหมุดไว้อะ loss aversion เนี่ยฮะมันมีอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือ diminishing sensitivity principle นะครับคุณค่าที่เรารับรู้แตกต่างจากมูลค่าที่แท้จริง ตัวอย่างเช่น การลดลงจาก 1,000 เหรียญเป็น 900 เหรียญสมมติเราเสียเงินลดลง 1,000 เหรียญเป็น 900 เหรียญเนี่ยไม่รู้สึกแย่เท่ากับการลดลงจาก 200 เหรียญเป็น 100 เหรียญแม้ว่ามูลค่าของเงินมันจะเท่ากันนะครับในทำนองเดียวกันคุณค่าที่เรารับรู้จากการสูญเสียเมื่อลดลงจาก 1,500 เหรียญเป็น 1,000 เหรียญเนี่ยมากกว่าการเสียเงินจาก 2,000 เหรียญเป็น 1,500 เหรียญนะฮะเอาใหม่นะฮะเสีย 1,500 เหลือ 1,000 ก็คือเสีย 500 เนี่ยความรู้สึกแย่กว่า ถ้าเรามี 2,000 แล้วเสีย 500 เหลือ 1,500 ครับนี่คือทั้งนั้นที่มันเป็นเงิน 500 เท่ากันนะฮะนี่คือ loss aversion ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะเขาพยายามจะบอกว่าสมองเราเนี่ยมันไม่ได้ทำงานเป็น logic เป๊ะๆตลอดเวลาแต่เรามีการ framing เรามีการปักหมุดก่อนว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับอิทธิพลต่างๆเนี่ยมันส่งผลมากๆต่อเราในเชิงของ วิธีคิดดังนั้นใครก็ตามที่ใช้ชีวิตแล้ว System 1 run ทั้งวันเนี่ยนะฮะมีแนวโน้มจะตัดสินใจพลาดเยอะมากแล้วก็จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามความรู้สึกนะครับซึ่งหลายครั้งเราจะตัดสินใจที่ไม่ได้ best for ourselves ด้วยนะคือไม่ได้ดีที่สุดสำหรับเราด้วยโอเคก็ หวังว่าจะได้เป็นข้อสรุปนะฮะแบบเวอร์ชั่นไม่ยาวมากของหนึ่งในสุดยอดหนังสือนะครับ Thinking Fast and Slow สำหรับท่านที่ดูเราทาง YouTube เนี่ยนะครับอยากแจกกันแดด Milk Sunscreen เนาะเป็นโหกันแดดที่ผมภูมิใจสุดๆนะครับเพราะว่าใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุ3ขวบเลยนะผิว sensitive ก็ใช้ได้นะครับกันน้ำกันเหงื่อ 80% Test in vivo in vitro เพราะฉะนั้นค่า SPF เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าถึงแน่นอนเกลี่ยง่ายมากเป็น daily use จริงๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นมิตรต่อปะการังวีแกนด้วยนะครับสารอะไรต่างๆที่ไม่ดีเราไม่ใส่เลยสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ทาแบบทาได้ทุกวันเลยนะผมก็ทาทุกวันก็เราแจกให้10รางวัลนะครับใครที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้มาคุยกันหน่อยว่าคุณคิดหนังสือเล่มนี้ให้อะไรกับคุณบ้างนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ติด #mission to the moon นะฮะและเดี๋ยวสมูนจะประกาศผลใน YouTube Community สัปดาห์หน้าขอสงวนสิทธิ์เฉพาะท่านที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.